ก็มีคำถามเกี่ยวกับการซื้อขายสปก.แล้วใบสปก. 4-01 ติดจำนำจำนองอยู่ที่ธนาคารธกส.นะครับมี FC ถามมาแล้วอยากให้ผมตอบนะครับก็คือมันจะต้องตอบเป็นวิดีโอนี่แหละนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับก่อนจะไปรับฟังเรื่องนี้นะครับอย่าลืมกดให้กำลังใจโดยการกดถูกใจนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องบัวรพาสตอรี่ไว้นะครับ โอเคเรามาพูดกันเลยนะครับ ในส่วนของที่ดินสปก. 4-01 ถ้าเจ้าของเดิมนะครับได้นำที่ดินนะครับและใบ 4-01 เนี่ย ไปตึงไว้กับธนาคารธกส.นะครับแล้วภายหลังต่อมานะครับก็ได้มาแบ่งขายให้เราเป็นบางส่วน นะครับ พอแบ่งขายให้เราเป็นบางส่วนแล้วคำถามที่เกิดขึ้นคือคนที่ซื้อที่ดินสปก.มานะครับ แล้วก็บอกว่า กฎข้อ 62 ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าให้เราไปยื่น นะครับครอบครองในที่ดินแปลงเดิม นะครับตามกฎหมายที่ออกมาใหม่นะครับตอนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอยู่นะครับ แต่ผลปรากฏว่านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ท่านจะต้องรับหนี้สินไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเอาที่ดิน เอาใบ 4-01 นะไปตึงไว้กับธนาคารธกส.เป็นจำนวนเงิน 500,000 บาท นะครับในที่ดินแปลงนั้นอาจจะมีอยู่ 10 ไร่สมมุตินะครับ ทีนี้เขาก็แบ่งขายให้เราครึ่งหนึ่งคือ 5 ไร่นะครับถ้าเราไปขอยื่นเช่าที่สปก.ในที่ดินแปลงเดิมเนี่ย เราก็จะต้องรับภาระหนี้สินนะครับครึ่งหนึ่งนะครับก็คือ 250,000 นะครับแล้วก็เป็นได้แค่สัญญาเช่าเท่านั้นนะครับ แล้วถามว่าฝั่งผู้ขายล่ะ ฝั่งผู้ขายเหลืออีก 5 ไร่ นะครับสปก.เขาก็จะปรับเปลี่ยนเอกสาร 4-01 ให้เป็นสัญญาเช่า เหมือนกันนะครับ อันนี้ให้พึงระวังไว้นะครับ โอเคต่อมาเลย ถ้ายกทั้งผืนล่ะ เราซื้อมาทั้งผืนแล้วเราก็เข้าไปครอบครองทำประโยชน์มากกว่า5 ปี 10 ปีแล้วในสปก. 4-01 นั้นครับ แล้วเจ้าของคนที่ขายให้เรานะครับคนที่มีสิทธิ์ครั้งแรกอ่ะเขาก็ได้ อาจจะล้มหายตายจากไปหรืออาจจะ ไปอยู่ที่อื่นติดต่อไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้พอเราไปยื่นเช่านะครับ พอเราไปยื่นเช่าที่สำนักงาน ปฏิรูปเนี่ย เราจะต้องใช้หนี้ที่เขาเอาไปจำนำจำนองไว้กับธนาคารธกส.ด้วยนะครับ เราจะต้องใช้หนี้ ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับน่าจะใช้ทั้งหมด 100% เลยถ้าเราได้ที่ดินมาทั้งหมด10 ไร่เลย นะครับแล้วเขาเอา10 ไร่นั้นไปเข้าธนาคารไว้ เราก็จะต้อง จ่ายภาระหนี้สินนั้นทั้งหมด10 ไร่เช่นเดียวกัน และเราก็จะได้สิทธิ์เช่าในที่ดินสปก.เท่านั้นเองนะครับเราไม่มีสิทธิ์ว่าจะได้เป็นชื่อเรา 4-01 เรานะครับและไม่สามารถเอาไปขึ้นเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรได้ นะครับ เพราะว่าเราได้ที่ดินมาแบบผิดประเภทตามข้อ 62 วรรค 2 นั่นแหละครับ หากใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถสมัครเข้ากลุ่ม Open Chat ด้านล่างคลิปวิดีโอกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ใต้คลิปนะ ก็จะเห็น ไลน์กลุ่ม Open Chat นะครับ ในการเข้ากลุ่มนะครับ ก็จะมีการเสียค่าสมัครเข้ากลุ่มอยู่ที่ 150 บาทนะครับ ท่านก็สามารถปรึกษาส่วนตัวได้ หรือจะเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์หลายท่านในกลุ่ม Open Chat ซึ่งมีมากกว่า 700 ท่านในนั้นลองเข้าไปดู นะครับ หวังว่าคลิปของผมคงจะมีประโยชน์นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับอ้อลืมบอก 150 บาทในการสมัครเข้ากลุ่มเนี่ย คุณสามารถปรึกษาได้ตลอดชีพเลยนะครับ ไม่มีการเรียกเก็บเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะได้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินทุกประเภทในกลุ่มนั้น วันนี้ช่องบูรพาสตอรี่ให้ความรู้เกี่ยวกับที่ดิน ขอตัวลาไปก่อน